ที่เปิดราคาไปแคมรี่หกแสนเก้าหมื่น ใช่ไหมทุกคน โอ้โห ทักมากันเพียบเลยนะ อยากดูตัวรถอยากดูรายละเอียดรถ เอาให้ดูสักนิดนึง รถยังไม่ได้ล้างนะ แต่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ริ้วรอยมีบ้างนะครับ เดี๋ยวทางร้านปรับสภาพให้เพราะรถเพิ่งมาถึงร้าน คันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างเลย ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย เอามาถ่ายให้ดูก่อน เอาดูภายในซะก่อนนี่ ภายในนะครับ เดี๋ยวล้างเดี๋ยวทำความสะอาดฟอกบงฟอกเบาะให้อีกรอบหนึ่งนะฮะจะได้ใส่กิ๊กเลยนะครับ นี่อยากให้ดูความเดิมความสดของรถไง เวลาเราเอารถเข้ามาแล้วเนี่ยรถสภาพเป็นไง เราก็อยากให้ลูกค้าเห็นแบบนั้นแหละครับ หลังจากที่เราปรับสภาพเสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งเอาคนที่แบบว่ากล้าตัดสินใจเนาะจอง เก้าสิบเก้า บาท แล้วมั่นใจในคุณภาพเรานะ ตัดสินใจได้ราคานี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปใช้งานมาดูเลขไมล์ นี่ ดูภายในครับออปชั่นเลขไมล์ดู หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับ คันนี้รถปี สิบเก้า ออปชั่นทุกอย่างครบอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบอดี้รถกัน ว่าบอดี้รถมันเดิมหรือเปล่าลูกค้าจะได้สบายใจ เราคัดรถคุณภาพให้อยู่แล้ว อันดับแรกที่ต้องเบอร์หนึ่งเลยก็คือเรื่องของความที่รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมา อ่ะดูหัวน็อตเนี่ย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ รถที่เราเล่นนะครับ ทุกคนคือประกันได้เลยว่าลูกค้าได้รถไปไม่ได้รถที่เกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอน เพราะทางร้านเรารับซื้อคืนนะ ถ้าลูกค้าได้รถที่ไม่ดีไปอ่ะถ้าสนใจนี่เอาให้ดูสดๆแบบนี้เลย เปิดจอง เก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าสนใจติดต่อหาไอซ์ได้ที่หน้าโปรไฟล์เบอร์โทรไอซ์แปะให้แล้ว และถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดหัวใจ กดติดตามให้หน่อย แล้วมาดูนู่นนู่นนู่นเห็นไหม รอล้างอยู่นะครับ แคมรี่อีกคันหนึ่งแล้วก็นู่น Accord ที่ราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเอง ถ้าสนใจทั้ง สาม คันนี้ รีบทักรีบจองมาครับ เก้าสิบเก้า บาทจบเลยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เอาไปล้างก่อน